สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่จุดไฟความคิด ขอบคุณที่ให้ฉันได้เข้ามาอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งของวันคุณอีกครั้ง ขอบคุณที่ยังเชื่อว่าตัวเองเริ่มใหม่ได้เสมอ และขอบคุณที่ยังให้โอกาสหัวใจตัวเองเติบโตขึ้นทีละนิด ไม่ว่าจะผ่านอะไรมาก็ตาม วันนี้เราจะมาค่อยๆ พูดถึงสิ่งที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายที่สุด แต่กลับทรงพลังจนสามารถเปลี่ยนทั้งชีวิตคุณได้จริง ๆ นั่นคือกฎ 24 ชั่วโมง กฎที่ไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นคนใหม่ในทันที ไม่ได้ต้องการให้คุณเปลี่ยนชีวิตในชั่วข้ามคืน แต่ต้องการเพียงแค่ให้โอกาสตัวเองหนึ่งวันแบบเต็มๆหนึ่งวัน เพียงแค่วันนี้ คุณอาจยังไม่รู้ว่า หลายครั้งที่ชีวิตเราติดอยู่ที่เดิม ไม่ใช่เพราะเราไม่มีโอกาส ไม่ใช่เพราะเราไม่มีความสามารถ แต่เป็นเพราะเราใช้เวลา 24 ชั่วโมงแบบเดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนลืมไปว่าแค่เปลี่ยนหนึ่งวัน มันสามารถเปลี่ยนเส้นทางของชีวิตทั้งเส้นได้ ลองคิดตามนะคะ ถ้าคุณเปลี่ยนแค่หนึ่งวัน หนึ่งวันนั้นจะทำให้คุณเริ่มเห็นตัวเองในมุมใหม่ มุมที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณทำได้ มุมที่คุณรู้สึกว่า มันอาจไม่ง่าย แต่ฉันสามารถเริ่มเปลี่ยนได้จริง ๆ และเมื่อคุณเริ่มเชื่อแบบนี้ การเปลี่ยนชีวิตก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอีกต่อไป มันจะกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้และอยู่ใกล้มือคุณมากกว่าที่เคยคิด หลายครั้งที่มนุษย์อย่างเราตั้งเป้าหมายใหญ่เกินไป ตั้งความคาดหวังสูงเกินไป อยากพัฒนาตัวเองแบบยิ่งใหญ่ทันที อยากลุกขึ้นมาเป็นคนใหม่ในคืนนี้เลย แต่สุดท้ายก็กลับมาล้มอยู่ที่เดิม เพราะความเปลี่ยนแปลงแบบนั้นมันหนัก มันเร็ว และมันไม่สอดคล้องกับหัวใจของเรา หัวใจมนุษย์ไม่ได้ต้องการการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว หัวใจต้องการการเปลี่ยนแปลงที่รู้สึกได้และทำได้จริงภายใน 24 ชั่วโมงนี้ กฎ 24 ชั่วโมงคือการบอกกับตัวเองว่า ฉันจะทำให้วันนี้ดีที่สุดเท่าที่ฉันทำได้ โดยไม่แบกอดีตและไม่กลัวอนาคต วันนี้ขอแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้น ฉันจะเริ่มต้นใหม่ แค่หนึ่งวัน แค่วันนี้ ไม่ต้องคิดถึงตลอด1ปี ไม่ต้องคิดว่าจะทำได้ทั้งชีวิต แค่ให้วันนี้เป็นวันที่คุณลองใช้ชีวิตแบบที่อยากเห็นตัวเองในอนาคต แบบที่คุณรู้สึกภูมิใจได้ว่า วันนี้ฉันชนะใจตัวเองนิดหนึ่งแล้วนะ คุณไม่จำเป็นต้องทำถูกทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่คุณต้องเจาะจงให้ได้ว่า วันนี้คุณอยากให้มันเป็นวันแบบไหน มันอาจเป็นวันของความนิ่ง วันของความสงบ วันของการเริ่มต้นเล็กๆ วันของการปล่อยวาง หรือวันของการตัดสินใจสักอย่างที่ค้างใจมานาน อะไรก็ได้ แต่ให้มันเป็นวันหนึ่งที่คุณตั้งใจเลือกมันด้วยตัวคุณเอง เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบไหลไปตามวัน แต่คนที่ชีวิตเปลี่ยนคือคนที่เลือกให้วันหนึ่งมีความหมาย วันนี้อาจเป็นวันแบบนั้นของคุณก็ได้ค่ะ วันที่คุณไม่ยอมใช้ชีวิตแบบเดิมๆอีกต่อไป วันที่คุณหยุดบอกตัวเองว่า พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม และบอกตัวเองใหม่ว่า เริ่มวันนี้เลย แค่ 24 ชั่วโมง คุณรู้ไหมคะ ชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่เรื่องของโชค ไม่ใช่เรื่องของเวลา ไม่ใช่เรื่องว่าคนอื่นทำอะไรได้มากกว่า แต่มันคือเรื่องของคุณเลือกทำอะไรใน 24 ชั่วโมงของคุณ คนที่รวยขึ้นเร็ว ไม่ใช่เพราะเขามีเวลาเยอะกว่า แต่เพราะเขาใช้เวลาแต่ละชั่วโมงต่างจากคนอื่น คนที่มีสุขภาพดี ไม่ใช่เพราะเขามีแรงมากกว่า แต่เพราะเขาใช้เวลาแต่ละวันเพื่อดูแลตัวเอง คนที่โตขึ้นในใจ ไม่ใช่เพราะเขามีชีวิตสบายกว่า แต่เพราะเขาเลือกใส่ใจหัวใจตัวเองในแต่ละวัน คุณไม่สามารถเปลี่ยนทุกอย่างในหนึ่งวัน แต่คุณสามารถเปลี่ยนวิธีใช้หนึ่งวันได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตทั้งหมด วันนี้ลองให้โอกาสตัวเองสักครั้งนะคะ โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างจริงจัง โอกาสที่จะมองตัวเองด้วยสายตาที่อ่อนโยนกว่าเดิม โอกาสที่จะเลิกโทษตัวเอง เลิกดูถูกตัวเอง เลิกบอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้หรอก เพราะคุณทำได้ คุณแค่ยังไม่เริ่มแบบตั้งใจจริงๆ สักครั้งใน 24 ชั่วโมงเต็มๆ เท่านั้นเอง ลองคิดแบบนี้นะคะ ถ้าคุณมีแค่วันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต คุณอยากใช้มันแบบไหน อยากปล่อยให้มันผ่านไปอย่างว่างเปล่า หรืออยากให้มันเป็นวันที่คุณบอกตัวเองว่า อย่างน้อยวันนี้ ฉันได้ใช้ชีวิตแบบที่ฉันอยากเป็นจริงๆ ไม่ต้องกดดันตัวเอง แค่ถามในใจเบาๆ แล้วฟังคำตอบของหัวใจ เพราะหัวใจคุณรู้เสมอว่าคุณต้องการอะไร เพียงแต่เสียงของความกลัวมันเคยดังเกินไป ดังจนคุณไม่ได้ยินเสียงความหวังของตัวเอง และวันนี้คือวันที่คุณจะเริ่มฟังความหวังนั้นอีกครั้ง แค่ 24 ชั่วโมง ขอให้วันนี้เป็นวันของคุณ ไม่ใช่วันของความกลัว ไม่ใช่วันของความเคยชินเก่าๆ แต่เป็นวันของการเริ่มต้นใหม่แบบเต็มหัวใจ คุณพร้อมเสมอ แม้บางครั้งคุณจะไม่รู้สึกแบบนั้นก็ตาม และกฎ 24 ชั่วโมง คือความนุ่มนวลแบบใหม่ ที่จะทำให้คุณก้าวต่ออย่างมั่นคง โดยไม่ต้องแบกความคาดหวังหนักๆ ใส่ตัวเอง วันนี้เรามาเริ่มใหม่ไปพร้อมกันนะคะ แบบช้าๆ ลึกๆ อบอุ่น และไม่กดดัน เพราะการเปลี่ยนชีวิตไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งใหญ่โต มันเริ่มจากหนึ่งวันที่คุณเลือกใช้มันอย่างมีความหมายค่ะ ถ้าคุณลองมองย้อนกลับไปในชีวิต จะมีหลายช่วงเวลาที่คุณอยากเริ่มต้นใหม่ แต่สุดท้ายคุณกลับปล่อยให้มันผ่านไป เพราะคุณเอาทั้งชีวิตมารวมคิดในทีเดียว จนมันหนักเกินไปที่จะเริ่ม แต่กฎ 24 ชั่วโมง มันช่วยปลดล็อกตรงนี้ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ เพราะมันไม่ให้คุณต้องแบกทั้งชีวิตไว้ในมือ แต่มันให้คุณแบกแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้น แค่หนึ่งวัน หัวใจของคุณก็เบาขึ้นแล้ว แค่หนึ่งวันคุณก็เริ่มหายใจโล่งขึ้นนิดหน่อย แค่หนึ่งวันคุณอาจได้เห็นตัวเองในแบบที่คุณอยากเป็น ไม่ใช่แบบที่ชีวิตบังคับให้เป็น ลองจินตนาการนะคะ ว่าวันนี้ทั้งวันคุณตั้งใจใช้กฎ 24 ชั่วโมงแบบจริงใจ 24 ชั่วโมงที่คุณเลือกให้ความสำคัญกับสิ่งที่เติมเต็มหัวใจ 24 ชั่วโมงที่คุณยอมปล่อยวางความผิดพลาดเก่าๆ 24 ชั่วโมงที่คุณเริ่มต้นบางอย่างที่คุณเลื่อนมานาน มันอาจจะเป็นวันแรกที่คุณกลับมารู้สึกว่า ชีวิตฉันยังเปลี่ยนได้อยู่จริง ๆ หลายครั้งเราคิดว่าเราต้องเปลี่ยนให้ได้ทั้งแบบตลอดไป แต่หัวใจมนุษย์ไม่คิดแบบนั้นค่ะ หัวใจต้องการแค่ความสำเร็จหนึ่งวันที่จับต้องได้ มันต้องการเห็นตัวเองทำสำเร็จวันนี้ก่อน พอวันนี้สำเร็จวันต่อไปมันตามมาเอง เหมือนเวลาคุณปีนเขา คุณไม่จำเป็นต้องมองยอดสุดตระหง่าน คุณแค่มองก้าวตรงหน้าว่าก้าวต่อไปเหยียบตรงไหน และถ้าคุณทำได้หนึ่งก้าว คุณก็ทำได้อีกก้าวและอีกก้าว จนวันหนึ่งคุณจะขึ้นมาจุดที่คุณไม่เคยคิดว่าตัวเองปีนไหว กฎ 24 ชั่วโมงก็เป็นแบบนั้นค่ะ มันคือกฎที่ไม่ให้คุณกังวลเรื่องพรุ่งนี้ ไม่ให้คุณเสียใจเรื่องเมื่อวาน มันให้คุณโฟกัสแค่วันนี้ วันนี้ที่อยู่ตรงหน้า ให้คุณถามตัวเองว่า วันนี้ฉันอยากใช้มันอย่างไร เพื่อให้มันพาฉันไปใกล้ชีวิตที่ฉันอยากได้ขึ้นอีกนิดหนึ่ง บางทีคำตอบอาจไม่ใช่การทำงานหนัก ไม่ใช่การฝืนตัวเอง ไม่ใช่การไล่ตามความสำเร็จจนเหนื่อย แต่เป็นการให้พื้นที่กับตัวเอง ให้เวลากับหัวใจ ให้ความสงบกับความคิด เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงมันไม่ได้เกิดขึ้นจากความรีบ แต่มันเกิดขึ้นจากความตั้งใจจริง แม้จะช้าแค่ไหนก็ตาม ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ คุณอาจเลือกได้ว่าจะเริ่มต้นนิสัยเล็กๆหนึ่งอย่าง ที่คุณรู้ว่าดีต่อตัวเอง ไม่ต้องใหญ่โตไม่ต้องซับซ้อน แต่เป็นสิ่งที่คุณสามารถทำซ้ำได้ อาจเป็นการจัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบ ทำใจให้สงบ 2 นาที เดินออกกำลังกาย 5 นาที เขียนสิ่งที่อยากขอบคุณตัวเองหนึ่งประโยค หรือแม้แต่เลือกไม่ตอบคำพูดลบๆ เลือกไม่เสพข่าวลบ เลือกไม่กดดันตัวเองเกินเหตุ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้แหละค่ะ ที่จะค่อยๆ เปลี่ยนวิธีที่คุณใช้ชีวิต และเมื่อวิธีใช้ชีวิตเปลี่ยน ผลลัพธ์ของชีวิตก็จะเปลี่ยนตามโดยอัตโนมัติ มีหลายคนที่ตั้งใจจะเปลี่ยนตัวเองแต่เริ่มจากสิ่งที่ยากเกินไป เหมือนการบอกตัวเองว่า ฉันจะเปลี่ยนชีวิตใหม่แบบ 100%ภายใน1อาทิตย์ สุดท้ายพอทำไม่ได้เขาก็ท้อแล้วกลับไปที่เดิม แต่คนที่ใช้กฎ 24 ชั่วโมง เขาไม่กดดันตัวเองแบบนั้นค่ะ เขารู้ว่าเขาต้องชนะใจตัวเองทีละวัน และเมื่อเขาชนะใจตัวเองวันนี้ได้ โอกาสชนะวันพรุ่งนี้ก็สูงขึ้น บางทีสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่การเปลี่ยนทั้งชีวิต แต่คือการเปลี่ยนวันนี้ให้ต่างจากเมื่อวาน ถ้าคุณทำวันนี้ให้ดีขึ้น 1%แค่ 1%จริง ๆ ภายใน 1 ปีคุณจะเปลี่ยนตัวเองไปไกลกว่าที่คุณจินตนาการเลยค่ะ แต่เรามักลืมไป เรามักคิดว่าต้องเปลี่ยนแบบใหญ่ ๆ ต้องประกาศ ต้องเริ่มต้นแบบอลังการ แต่ชีวิตมนุษย์ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ ชีวิตเปลี่ยนจากสิ่งเล็กๆ เสมอ เปลี่ยนจากเสี้ยววินาทีที่คุณตัดสินใจไม่เหมือนเดิม จากนาทีที่คุณเลือกทำสิ่งถูกต้องแม้มันยาก จากชั่วโมงที่คุณเลือกลงมือทำแทนที่จะรอ และจากหนึ่งวันที่คุณตัดสินใจว่าจะไม่ใช้มันแบบเดิมอีกต่อไป กฎ 24 ชั่วโมงทำให้คุณมีโอกาสเริ่มใหม่ทุกวัน ถ้าวานนี้คุณล้ม คุณเริ่มใหม่วันนี้ได้ ถ้าวานนี้คุณท้อ คุณเริ่มใหม่ได้ ถ้าวานนี้คุณโกรธ เสียใจ ผิดหวัง คุณเริ่มใหม่ได้ ไม่ว่าคุณผ่านอะไรมาก็ตาม คุณมีสิทธิ์ใช้วันนี้เพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างอ่อนโยนเสมอ หัวใจมนุษย์มีพลังบางอย่างที่มหัศจรรย์มากค่ะ มันพังได้แต่ก็ซ่อมตัวเองได้ มันอ่อนแอได้แต่ก็แข็งแรงขึ้นได้ มันสับสนได้แต่ก็หาความชัดเจนได้ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากการให้เวลากับตัวเอง และกฎ 24 ชั่วโมงก็คือการให้เวลานั้นแก่ตัวเองอย่างจริงใจ ในวันนี้อยากให้คุณลองถามคำถามนี้กับตัวเองนะคะ ว่าถ้าฉันให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันทำได้ ฉันจะทำอะไรบ้าง อาจเป็นเรื่องเล็กมากๆ แต่สำคัญมากๆ เพราะมันไม่ใช่เรื่องของปริมาณ มันเป็นเรื่องของความตั้งใจที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่คุณทำ เมื่อคุณใช้วันนี้แบบมีความหมาย คุณจะมองเห็นว่าคุณสามารถสร้างชีวิตที่คุณอยากมีได้จริง แม้ว่ามันจะช้า แม้ว่ามันจะละมุน แม้ว่ามันจะไม่ได้หวือหวา แต่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่มั่นคงและจับต้องได้ วันนี้ทั้งวันยังรอให้คุณเลือกใช้มันอยู่ค่ะ เลือกให้วันนี้เป็นก้าวแรก ก้าวที่อาจยังสั่นไหว แต่เป็นก้าวที่สำคัญที่สุดต่อการเปลี่ยนชีวิตทั้งเส้น
คุณอาจจะไม่รู้ตัวแต่ตลอดเวลาที่คุณใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้ คุณกำลังเลือกอยู่เสมอค่ะ แม้ว่าคุณจะไม่ได้พูดออกมา แม้ว่าคุณจะไม่ได้ตัดสินใจแบบเป็นทางการ แต่หัวใจของคุณกำลังเลือกอยู่ตลอดเวลา เลือกว่าจะเชื่ออะไร เลือกว่าจะมองตัวเองแบบไหน เลือกว่าจะปล่อยผ่านอะไร และเลือกว่าจะให้คุณค่ากับอะไรในวันนี้ และกฎ 24 ชั่วโมง คือการทำให้การเลือกของคุณชัดเจนขึ้น แทนที่จะปล่อยให้ความเคยชินเก่าๆ พาชีวิตไป คุณคือคนที่กำลังเป็นคนขับเส้นทางของตัวเองอีกครั้ง และความรู้สึกของการได้ควบคุมชีวิตตัวเองนี่แหละค่ะ ที่ทำให้คนจำนวนมาก กลับมามีพลังขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ หลายคนมักคิดว่าตัวเองไม่มีวินัย ไม่มีแรง ไม่มีความสามารถที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แต่จริงๆ แล้ว ปัญหาไม่ใช่คุณไม่เก่งพอ แต่เป็นเพราะคุณไม่เคยให้โอกาสตัวเองแบบเต็มๆ 24 ชั่วโมงเลยสักครั้ง คุณอาจเคยเริ่ม แต่เริ่มแบบสั้นๆ เริ่มแบบกลัวๆ เริ่มแบบลังเล เริ่มแบบไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้ แต่ถ้าวันนี้คุณตั้งใจใช้เวลา 24 ชั่วโมงนี้อย่างเต็มหัวใจ คุณจะเห็นด้านหนึ่งของตัวเองที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ ลองมองชีวิตแบบนี้นะคะ ถ้าคุณเดินบนถนนเส้นหนึ่ง แล้วคุณตัดสินใจเปลี่ยนทิศทางเพียงหนึ่งก้าวเพียงเล็กน้อย แม้ในวันนี้คุณจะยังไม่เห็นความแตกต่าง แต่ถ้าคุณเดินต่อไปเรื่อยๆ เส้นทางที่คุณไปถึงในอีก1 ปีข้างหน้า จะต่างจากเดิมมากชนิดที่คุณคาดไม่ถึงเลย กฎ 24 ชั่วโมงก็เหมือนการเปลี่ยนทิศทางเล็กๆ แบบนั้น เสี้ยวหนึ่งของวัน หนึ่งความคิด หนึ่งการตัดสินใจ ที่อาจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตทั้งเส้นได้ เคยไหมคะ ที่คุณเคยคิดอยากเริ่มต้นใหม่ แต่พอคิดไปถึงภาพใหญ่ ๆ คุณก็เหนื่อยทันที อยากเริ่มงาน อยากดูแลสุขภาพ อยากอ่านหนังสือ อยากพัฒนาตัวเอง อยากลุกออกจากความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเจ็บ แต่เพียงแค่คิดถึงสิ่งเหล่านี้แบบทันทีทันใด หัวใจก็หนักจนขยับไม่ออก เพราะเรากำลังเอาภาระทั้งชีวิตมาวางไว้ตรงหน้า ทั้งที่ความจริงแล้ว ชีวิตไม่ได้ต้องการให้คุณแก้ทุกอย่างในครั้งเดียวเลย ชีวิตต้องการให้คุณเริ่มแค่วันนี้ เริ่มจาก 24 ชั่วโมงที่อยู่ตรงหน้า เริ่มจากการเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่คุณควบคุมได้ เริ่มจากการเลือกรู้สึกกับตัวเองแบบใหม่ เริ่มจากการตั้งใจทำสิ่งเล็กๆ ที่คุณเคยผลัดออกไปเสมอ และแค่การเริ่มแบบนี้ มันทรงพลังถึงขั้นที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณกับตัวเองได้ทั้งชีวิต เพราะรู้ไหมคะ มนุษย์เราไม่ได้เหนื่อยเพราะโลกหนัก แต่เหนื่อยเพราะเราสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเองไปทีละน้อยโดยไม่รู้ตัว เราไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำสำเร็จ เราไม่เชื่อว่าตัวเองจะเปลี่ยนได้จริง เราไม่เชื่อว่าอีกครั้งหนึ่งของความพยายาม จะให้ผลลัพธ์ที่ต่างออกไป แต่กฎ 24 ชั่วโมง คือการให้หลักฐานเล็กๆ แก่ตัวเองว่า คุณเริ่มได้ คุณทำได้ คุณเดินต่อได้ แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่หนึ่งวันก็ตาม และหนึ่งวันนั้นคือรอยต่อระหว่างชีวิตเดิมและชีวิตใหม่ จำไว้นะคะ ที่คุณไม่เปลี่ยน ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง แต่เพราะคุณไม่เคยเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่เริ่มแล้วจริง ๆ กฎ 24 ชั่วโมง คือโอกาสให้คุณได้เห็นเวอร์ชั่นนั้น แบบไม่ต้องแข่งขันกับใคร ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร แค่แข่งขันกับตัวคุณในเมื่อวาน แค่ทำวันนี้ให้ดีกว่าเดิม 1%แค่นั้นจริง ๆ หลายคนที่ใช้กฎ 24 ชั่วโมง บอกตรงกันว่า พอเขาทำได้หนึ่งวัน เขาเริ่มอยากทำได้อีกวันและอีกวัน ความสุขเล็กๆ เริ่มเกิดขึ้นเมื่อเขาพบว่า ตัวเองทำบางสิ่งต่อเนื่องได้ในแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน และพลังนี้เองที่ทำให้เขาเริ่มกลายเป็นคนใหม่โดยแท้จริง คนเรามักรอแรงบันดาลใจถึงจะเริ่ม แต่ความจริงคือ การเริ่มต้นต่างหากที่สร้างแรงบันดาลใจ คุณเริ่มวันนี้ได้ แม้คุณจะยังไม่พร้อม คุณเริ่มได้ แม้หัวใจจะยังหนัก คุณเริ่มได้ แม้คุณจะยังสับสน เพราะกฎ 24 ชั่วโมง ไม่ต้องการความพร้อม มันต้องการแค่ความตั้งใจหนึ่งครั้ง และการกระทำหนึ่งอย่างที่จับต้องได้ ขอเพียงวันนี้ คุณดูแลตัวเองให้ดีขึ้นสักนิด คุณพูดดีกับตัวเองให้มากขึ้นสักหน่อย คุณปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปหนึ่งอย่าง หรือคุณเลือกทำบางสิ่งที่คุณรู้ว่า มันพาคุณเข้าใกล้ชีวิตที่อยากมีมากขึ้นแม้แค่ก้าวเดียว ชีวิตไม่ได้ต้องการให้คุณวิ่งทุกวัน แต่มันต้องการให้คุณเดิน แค่เดิน เดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง และกฎ 24 ชั่วโมงจะช่วยให้คุณเดินแบบมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณจะเห็นด้วยตัวเองว่าหนึ่งวันทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้จริง ไม่ใช่เพราะว่ามันวิเศษ แต่เพราะมันทำให้คุณกลับมารักตัวเองมากพอที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ทุกครั้ง ในโลกที่หมุนเร็ว แข่งขันสูง เต็มไปด้วยความคาดหวัง กฎ 24 ชั่วโมง คือการบอกตัวเองว่า ฉันไม่ต้องวิ่งทันใคร ฉันแค่ต้องขยับไปข้างหน้าอย่างจริงใจในวันนี้เท่านั้น แค่วันนี้ แค่ 24 ชั่วโมง คุณจะเห็นตัวเองในแบบที่ดีขึ้นกว่าเดิม และนั่นคือหลักฐานสำคัญที่สุดว่า คุณเปลี่ยนชีวิตได้จริง
เมื่อคุณเริ่มเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงของชีวิตไม่จำเป็นต้องเริ่มจากปีหน้า เดือนหน้า หรือแม้แต่สัปดาห์หน้า แต่เริ่มจากวันนี้ วันเดียว หัวใจของคุณจะเริ่มเบาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะคุณไม่ต้องแบกความคาดหวังหนักๆเอาไว้ คุณไม่ต้องรับผิดชอบทั้งชีวิตในครั้งเดียว คุณมีหน้าที่แค่ดูแล 24 ชั่วโมงตรงหน้าเท่านั้นเอง และสิ่งสำคัญที่สุดคือ เมื่อคุณเริ่มทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันพรุ่งนี้ของคุณก็เปลี่ยนตาม แล้ววันต่อไปก็เปลี่ยนตาม และสุดท้าย สิ่งที่เคยเป็นความฝันที่ดูไกลแบบแตะไม่ถึง จะกลายเป็นสิ่งที่คุณกำลังเดินเข้าไปใกล้ทีละนิด โดยที่คุณแทบไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ หลายครั้งที่มนุษย์เราท้อ ไม่ใช่เพราะชีวิตไม่ดีขึ้น แต่เพราะเราไม่ได้หยุดมองว่าเราดีขึ้นแค่ไหนแล้วต่างหาก คุณลองย้อนมองตัวเองตอน 1 ปีที่แล้ว หรือตอน 5 เดือนก่อนสิคะ ความจริงคือ คุณผ่านมาไกลกว่าที่คุณคิด คุณรับมือกับหลายอย่างที่คุณไม่เคยคิดว่าตัวเองจะผ่านได้ แต่เพราะเราใช้ชีวิตแบบเร่งรีบเกินไป เราจึงไม่เคยตั้งใจมองความแข็งแกร่งที่เราสร้างขึ้นมาทีละวัน กฎ 24 ชั่วโมงจะทำให้คุณเริ่มเห็นสิ่งเหล่านี้ชัดขึ้น เห็นว่าคุณไม่ได้ไร้ค่า เห็นว่าคุณไม่เคยหยุดพยายามจริง ๆ เห็นว่าคุณยังรักตัวเองอยู่ แม้ว่าคุณอาจเคยคิดว่าคุณหมดแรงไปแล้ว และยิ่งคุณให้ความหมายกับวันนี้มากขึ้นเท่าไหร่ ชีวิตคุณก็จะค่อยๆ เติบโตด้วยวิธีที่คุณเข้าใจมันมากขึ้น คุณจะเริ่มรู้ว่าการดูแลตัวเองไม่ใช่การดัดแปลงชีวิตให้เหมือนใคร แต่คือการฟังเสียงหัวใจตัวเองมากขึ้น และลงมือทำบางอย่างที่ดีต่อตัวเองในแบบที่คุณไหวในวันนี้ บางทีสิ่งที่คุณต้องการอาจเป็นเพียงแค่ การเริ่มทำสิ่งที่เคยผัดวันประกันพรุ่ง การตัดสินใจที่ชัดเจนสักครั้ง การพูดความรู้สึกของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา การปล่อยบางคนหรือบางสิ่งที่ไม่ได้ช่วยให้คุณเติบโต หรือบางทีอาจเป็นแค่การยอมให้ตัวเองได้พักจริง ๆ สักวัน 24 ชั่วโมงนี้เป็นของคุณ เป็นช่วงเวลาที่คุณกำหนดเองได้ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะสร้างหลักฐานใหม่ให้ตัวเอง หลักฐานว่าคุณทำได้ หลักฐานว่าคุณไม่ยอมแพ้ หลักฐานว่าคุณยังอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม และหลักฐานแบบนี้มันทรงพลังจนเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่คุณมีต่อคำว่า ตัวเองไปเลย ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าถ้าวันหนึ่งคุณเผลอหลุด เผลอขี้เกียจ เผลอท้อ แล้วจะต้องนับหนึ่งใหม่หมด กฎ 24 ชั่วโมงไม่ได้ทำงานแบบนั้น มันไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบ มันต้องการความจริงใจ ไม่ว่าจะเป็นความจริงใจที่เต็มร้อย หรือแค่พอมีเล็กน้อยในวันที่คุณเหนื่อยมากก็ตาม คุณยังเริ่มใหม่ได้เสมอ ไม่มีวันไหนที่สายเกินไป ไม่มีวินาทีไหนที่คุณถูกปิดประตูโอกาส ตราบใดที่คุณยังหายใจอยู่ คุณเริ่มวันนี้ได้ทันที เริ่มด้วยใจที่อ่อนโยน เริ่มด้วยใจที่เข้าใจว่าการเปลี่ยนชีวิตไม่ต้องรีบ แต่ต้องเริ่มแม้จะเล็กน้อยก็มีค่า ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากค่ะ เมื่อคุณเริ่มใช้กฎ 24 ชั่วโมงไปเรื่อยๆ คุณจะพบว่าความเชื่อมั่นในตัวเองมันเพิ่มขึ้นจริง คุณจะเริ่มเชื่อว่า ฉันควบคุมชีวิตได้ คุณจะเริ่มเห็นว่าตัวเองมีวินัยมากกว่าที่คิด และคุณจะเริ่มเข้าใจว่า ที่คุณเคยรู้สึกว่าชีวิตติดอยู่ที่เดิม ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีโอกาส แต่เพราะคุณไม่เคยลองใช้โอกาสหนึ่งวันให้เต็มที่เลยต่างหาก วันนี้คุณกำลังทำอยู่นะคะ การฟังตอนนี้จนจบ การเปิดใจ การยอมรับความคิดใหม่ การให้โอกาสตัวเองหนึ่งวัน ทั้งหมดนี้คือน้ำหนักมหาศาลของความกล้าหาญที่คุณอาจไม่รู้ตัว แต่ฉันเห็นและหัวใจของคุณรู้สึกมันอยู่ และฉันอยากให้คุณรู้ว่า แค่คุณเลือกฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ในวันนี้ คุณก็เดินนำตัวเองในเมื่อวานไปแล้วหนึ่งก้าว มันเป็นก้าวเล็กๆ ที่ใครอาจมองไม่เห็น แต่สำหรับคุณมันเป็นก้าวที่เปลี่ยนเส้นทางทั้งเส้นเลยค่ะ เพราะวันหนึ่งนะคะ สิ่งเล็กๆ ที่คุณทำวันนี้อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้คุณเปลี่ยนทั้งชีวิต เหมือนเมล็ดเล็ก ๆ ที่ถูกฝังอยู่ในดิน มันดูเหมือนนิ่ง ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ความจริงคือมันกำลังเติบโตอย่างหนักอยู่ข้างใต้ คุณก็เหมือนกัน ทุกครั้งที่คุณเลือกทำอะไรดีต่อตัวเอง แม้คนอื่นจะไม่เห็น แม้ผลลัพธ์ยังไม่ชัด แต่หัวใจของคุณกำลังเปลี่ยน และวันหนึ่งมันจะผลิบานออกมาให้คุณตกใจในตัวเองเลยค่ะ ให้วันนี้เป็นวันแรกของการเปลี่ยนชีวิตคุณ วันพรุ่งนี้อาจเป็นวันต่อเนื่อง หรืออาจไม่ต่อเนื่องก็ไม่เป็นไร เพราะคุณยังกลับมาเริ่มใหม่ได้ทุกวัน กฎ 24 ชั่วโมงให้โอกาสคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะล้มสักกี่ครั้ง คุณยังมีวันนี้ให้เริ่มใหม่อีกครั้งเสมอ ก่อนจะจบตอนนี้ อยากให้คุณยิ้มเบาๆให้ตัวเองนะคะ เพราะหัวใจของคุณกำลังทำดีที่สุดแล้ว และวันนี้คุณก็ได้ให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ง่าย ๆ คุณคือหนึ่งในคนที่กล้าหันกลับมาดูแลชีวิตตัวเอง และนั่นน่าภูมิใจมากจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ฟังจนจบ และหวังว่าตอนนี้จะเป็นอีกหนึ่งประกายที่ทำให้คุณมองวันนี้มีความหมายมากขึ้น อย่าลืมนะคะ ว่าคุณเริ่มใหม่ได้ทุกวัน และเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป อย่างอบอุ่นแต่ทรงพลัง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ ที่จุดไฟความคิดทุกวันเวลา 8 นาฬิกา วันนี้ขอให้คุณใช้ 24 ชั่วโมงนี้ เพื่อเริ่มต้นชีวิตที่ดีขึ้นอย่างที่คุณคู่ควรจริง ๆ